สวัสดีครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search CARRO Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองครับ ถ้าพูดถึงรถยุโรปในบ้านเรา รถวันนี้ที่ผมจะเอามารีวิว ต้องบอกว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ หรือคนที่เริ่มต้นอยากจะเล่นรถยุโรปให้ความสนใจครับ และด้วยราคาตอนนี้สำหรับใครที่อยากจะหารถปีไม่เก่ามาก ผมมองว่าราคากับสมรรถนะมันยั่วใจไม่ใช่น้อย มาพบกับ BMW 320d F30 สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้สามารถติดต่อคุณอ้ำโดยตรงได้ตามนี้เลยครับ ซีรีส์ 3 เป็นรถในกลุ่ม Compact Executive Car หรือว่า D Segment ของทางค่าย BMW ครับสำหรับน้องเล็กซีรีส์ 3 นี้เปิดตัวครั้งแรกในปี 1975 จนถึงณปัจจุบันผ่านมาแล้ว 46 ปี มีทั้งหมด 7 รุ่นครับ เจนที่ 1 E21 ในปี 1975 เจนที่ 2 E30 ในปี 1982 เจนที่ 3 E36 ในปี 1990 เจนที่ 4 E46 ในปี 1997 เจนที่ 5 E90 ในปี 2004 เจนที่ 6 F30 ในปี 2011 และเจนที่ 7 G20 ในปี 2018 ครับ โดยทาง BMW ได้ตั้งเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์กับซีรีส์ 3 ไว้ ว่ามันเป็นรถที่คนส่วนใหญ่ทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ด้วยราคา ความหรูหรา สมรรถนะ และเอกลักษณ์ที่เป็น BMW ครับ มันเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ BMW มียอดขายรวมเฉลี่ยแต่ละปีตกอยู่ที่ประมาณ 30% ครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้คือ BMW 320d Gen ที่ 6 รหัส F30 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2011 จนถึงปี 2018 ครับ แต่ในบ้านเราตามปกติมันเข้ามาขายช้ากว่าครับ เพราะฉะนั้นมันเลยลากโฉม รถคันนี้จดทะเบียนในปี 2016 ครับ F30 ได้รับการออกแบบภายนอกจากคุณคริสโตเฟอร์ไวฟ์ส่วนภายในได้คุณคริสเตียนบาวเออร์เป็นผู้ออกแบบครับ มันเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากครับ เอาเป็นว่ายอดขายโดยรวมมันสามารถขายได้มากกว่า E90 เยอะอยู่พอสมควร ตลอดทั้งโฉม F30 มันมียอดขายรวมทั่วโลกมากกว่า 2.6 ล้านคันครับ body style มันมีด้วยกันทั้งหมด 4 แบบครับ 1. F30 เป็นแบบซีดาน 2. F31 เป็นแบบ touring 3. F34 เป็นแบบ Gran Turismo และ 4. F35 เป็นแบบ Long Wheelbase ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ห้องเครื่องเดิมๆที่คานหน้าจะไม่มี label นะ label จะมีอยู่ที่ไฟทั้งสองข้าง ที่ฝากระโปรงจะมี label อยู่ 2 ดวง 1 และ 2 ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรง ขับ 2 ขับหลัง ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด 2.0 ลิตร รหัส N47D20 แบบ 4 สูบเรียง Twin Power Turbo Intercooler แรงม้า 181 แรงม้าอังกฤษ แรงบิด 380 นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ Steptronic 8 speed ZF มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 อยู่ที่ 7.5 วินาที top speed 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด 5.5 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น coil spring ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วย ABS TCS CBC BA และ EBA ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 205 60 16 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานให้ใส่ได้ตั้งแต่ 205 จนถึง 255 ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ 140 มิลลิเมตร น้ำหนักรถ 1.5 ตันครับ หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 75 กิโลกรัม โครงสร้างจะเป็นแบบ Unibody หรือว่า Monocoque body style เป็นแบบซีดาน แพลตฟอร์ม F30 แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 57 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน B7 ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างจะเป็นแบบ 2 เลนซ้อนกันนะครับ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยให้มุมมองมันกว้างขึ้น กระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้ BMW นะครับ คันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนกระจกนะ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ พับกระจกจะแปลกกว่าเจ้าอื่นนะครับ เพราะมันจะเป็นแบบปัดขึ้น สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างซ้ายขวา สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน เป็นอัตโนมัติทั้ง 4 บานนะครับ ล็อกกระจกและม่านไฟฟ้าหลัง ม่านบังแดดไฟฟ้า เปิดปิดการทำงานด้วยวิธีการกดปุ่มเพียงครั้งเดียวครับ มีไฟ welcome light หรือไฟ ground light ให้ทั้ง 4 บาน ช่องใส่เอกสารหรือที่วางขวดน้ำ มันสามารถใส่ขวดน้ำขนาด 500 ซีซีได้ครับ ตัววัสดุต้องบอกว่าหรูหรามากนะ ตรงบริเวณสีดำทั้งหมดจะเป็น soft touch ครับ ตรงนี้เป็นหนังและตรงนี้เป็นลายไม้ label ที่เสา B จะมีตามนี้ครับ 3 จุด เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางและ memory ได้ 2 ตำแหน่งครับ มีที่พักเท้ามาให้ มีไฟส่องพื้นมาให้ด้วย ที่เปิดฝากระโปรงหน้าเป็นแบบล็อก 2 ชั้นนะครับ ต้องปลด 2 ทีถึงจะเปิดฝากระโปรงหน้าได้ ถัดมาเป็นช่องเสียบ OBD2 คันนี้สามารถใช้เกจ Race 1ได้นะ และด้านบนจะเป็นที่เปิดฝากระโปรงท้ายครับ ถัดมาเป็นช่องใส่ของขนาดใหญ่ครับ ความลึกประมาณ 1 ฝ่ามือ จากซ้ายไปขวา ไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟตัดหมอกด้านหลัง สวิตช์เปิดปิดไฟหน้า ปรับความสว่างเรือนไมล์ด้านบนเป็นช่องแอร์ครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction 3 ก้านหุ้มด้วยหนัง เวลาจับเนี่ยสำหรับผมกระชับมือดีครับ ตำแหน่งดีมากชอบ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นระบบ Cruise Control ครับสำหรับทางด้านขวามือจะเป็นเกี่ยวกับระบบ multifunction รับสายโทรเข้าโทรออก แตรจะอยู่ตรงกลาง ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านขวามือ มันสามารถปรับได้ 3 ระดับ และเป็นแบบอัตโนมัติด้วยครับ พวงมาลัยสามารถปรับได้ 4 ทิศทางครับ เดินหน้าถอยหลังขึ้น ลง เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิตอลจากซ้ายไปขวานะครับ น้ำมัน ความเร็ว ไมล์ความเร็วคันนี้ถึง 260 ครับ วัดรอบและอุณหภูมิ อุณหภูมิโดยปกติจะขึ้นอยู่ประมาณ 100 องศานะ ส่วนด้านล่างจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลครับ แสดงข้อมูล consumption ของตัวรถ และ trip A trip B ข้อมูลของตัวรถครับ ไมล์รวมคันนี้อยู่ที่ 160,000 โลครับ แดชบอร์ดโดยรวมหรูหรามากครับ เวลาที่เราเข้ามานั่งมันรู้สึกถึงความเป็น BMW ได้เลย แผงคอนโซลกลางจะเอนเข้าหา cockpit คนขับนะ ช่องแอร์จะเป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุโดยรวมด้านหน้าเป็น soft touch ทั้งหมดครับ ยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็นลายไม้นะ แล้วก็แซมด้วยสีเงินมิเลเนียม แต่ตรงนี้ดูทนทานครับ เพราะว่าเคลือบมาด้วย ตรงคอนโซลกลางตรงนี้เป็นพลาสติกครับ และด้านข้างก็เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปเช่นกัน แต่ตรงแถวบริเวณตัว iDrive จะเป็นลายไม้นะ โดยส่วนตัวผมว่าตรงนี้ขาดความหรูหราไปหน่อย แต่ยอมรับได้ครับ ด้านบนจะมีหน้าจอขนาดใหญ่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถครับ หน้าจอตัวนี้จะใช้เกี่ยวกับระบบมัลติฟังก์ชัน ระบบนำทาง แล้วก็วิทยุด้วยครับ ถัดมาสวิตช์ไฟฉุกเฉิน central lock ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ขนาดใหญ่ครับ ถัดมาจะเป็นวิทยุและซีดีครับ ระบบแอร์จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลควบคุมอุณหภูมิแยกโซนซ้ายขวาและเป็นฮีเตอร์ด้วยครับ ฟังก์ชันการใช้งาน ไล่ฝ้าด้านหน้า ปรับอุณหภูมิ ตรงกลางจะเป็นสวิตช์แอร์อัตโนมัติ ไล่ฝ้าด้านหลัง โหมดฟังก์ชันการใช้งานทางด้านซ้ายมือ เปิดปิดแรงลมครับ แรงลมคันนี้ได้ 7 ระดับนะ เปิดปิดแรงลมทางด้านขวา อากาศภายในภายนอก Max Air Compressor ปรับอุณหภูมิทางด้านขวา และสวิตช์ Air Compressor ครับ ถัดมาจะเป็นปุ่ม Auto Engine On Off และปุ่ม Push Start ครับ Airbag เท่าที่หาเจอมี 6 จุด แต่ตามสเปคในต่างประเทศมี 8 จุดครับ ที่หาเจอก็คือคู่หน้า 2 ที่เบาะคู่หน้า 2 และที่เสา B 2 ครับ เก๊ะใส่ของ เป็นแบบโช้คอัพนะครับ มันมีความกว้างแต่ไม่ลึก ภายในจะมีไฟส่องเก๊ะให้ด้วย และด้านบนจะมีที่เหน็บเอกสารให้ครับ ตัววัสดุมันจะเป็นสักหลาดนะ เพื่อป้องกันไฟฟ้าสถิต ตรงคอนโซลกลางด้านในสุด จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่กับที่จุดบุหรี่ครับ ถัดมาจะเป็นช่องวางของครับ มันสามารถใส่ของกระจุกกระจิกได้ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเปิดได้ครับ ด้านในจะเป็นที่วางแก้ว มันสามารถใส่แก้วขนาด 30 หรือ 32 ออนซ์อย่างแก้วเยติได้นะ แต่เวลาใช้งานจริงมีปัญหาตรงนี้ครับ เวลาที่ผมเอาแก้วขนาด 32 ออนซ์ใส่ ใช้เกียร์และไม่ค่อยถนัดครับ มันจะติด เพราะฉะนั้นถ้าวางแก้วขนาด 32 ออนซ์แนะนำให้วางมุมนี้ดีกว่าครับ จะใช้งานได้สะดวกกว่า เกียร์จะเป็นเกียร์ Steptronic 8 speed ของ ZF ลักษณะของเกียร์จะเป็นเหมือนจอยสติ๊กครับ วิธีการใช้งานด้านข้างมันจะมีปุ่ม Unlock ครับ กดปุ่ม Unlock ดึงลงมาจะเป็นเกียร์ D ถ้าดันไปข้างหน้าจะเป็นเกียร์ R ครับ เวลาที่เราจะจอดให้เรากดตัว P มันจะเป็น Parking แต่เนื่องจากว่าเกียร์รุ่นนี้มันสามารถเชิญเกียร์หรือเล่น shift up shift down ได้ครับ เวลาที่เราจะเล่นเชิญเกียร์ให้เรากดปุ่ม Unlock ลงมาที่ D แล้วตบไปทางด้านซ้ายมือครับ มันจะสามารถโยกขึ้นโยกลงได้ ตัววัสดุรอบบริเวณเกียร์นี้เท่าที่เคยจับ BMW มา รถที่ใช้งานไปนานๆครับ ผมมองว่าพวกนี้จะลอก ฟังก์ชันการใช้งาน Traction Control On Off ครับ โหมดเกียร์แบ่งออกเป็น 3 โหมดครับ มีสปอร์ตและตรงกลางเป็น Comfort ด้านล่างจะเป็น Eco Pro ครับ โดยส่วนตัวเท่าที่ลองใช้งานวันนี้ ขับแค่ Comfort ก็สนุกแล้วนะ แต่ว่าสปอร์ตจะได้อารมณ์มากครับ ล่างสุดจะเป็นสวิตช์ On Off Parking Sensor ครับ เบรกมือเป็นแบบรถยนต์โดยทั่วไปครับ แต่วัสดุเนี่ยหุ้มหนังมาดูดีทีเดียว ทางด้านซ้ายมือจะเป็นระบบ iDrive ครับ ใช้งานง่ายกว่ารุ่นก่อนนะ ต้องบอกแบบนั้นครับ แต่โดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ชอบอยู่ดี เพราะกว่าจะใช้งานหรือการเข้าถึงฟังก์ชันมันค่อนข้างยากครับ โหมดที่มีให้เลือกใช้ media ครับ วิทยุ โทรศัพท์ และ Navi หรือระบบนำทาง ที่พักแขนมีขนาดใหญ่ครับ มันหุ้มด้วยหนัง ความรู้สึกในการเท้าเนี่ยหรือวางแขนผมชอบมากครับ ให้ความรู้สึกที่ดี และที่สำคัญมันสามารถปรับเลื่อนได้ครับ ระยะที่พักแขนกับคันเกียร์ดีมากครับ เพราะว่าที่พักแขนมันสามารถปรับได้ ตำแหน่งคันเกียร์ ผมมองว่าเป๊ะเลยครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือตำแหน่งกับพวงมาลัยก็ดีเช่นเดียวกันครับ ด้านใต้ที่พักแขน จะเป็นช่องใส่ของกระจุกกระจิกและช่องใส่โทรศัพท์ครับ ช่องใส่โทรศัพท์จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางด้านขวามือ จะมีช่องเสียบ USB และ AUX มาให้ด้วย อย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือ ผมมองว่าช่องใส่ของหรือเก๊ะใส่ของมันมีขนาดเล็กไปหน่อยครับ กระจกมองหลังจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ไฟส่องห้องโดยสารและไฟส่องแผนที่อยู่ทางด้านบน ฟังก์ชันการใช้งานก็ง่ายๆครับ หลอดมันจะเป็นหลอดแบบ LED นะ ม่านบังแดด ตัววัสดุให้มาดีมากครับ ข้างในจะมีกระจกส่องหน้ามาให้ทั้งสองบาน เวลาเปิดไฟจะติดครับ ตัวผ้าหลังคาต้องลุ้นครับว่าใช้งานไปนานกว่านี้ ผ้าหลังคามันจะลอกไหม แต่ว่าตรงนี้ถ้าที่ผมดูบางจุดเริ่มมีอาการครับ มือจับมีมาให้ 4 อันเลยครับ ตัวเบาะมันจะเป็นเบาะทรง bucket seat ครับ เวลานั่งมันจะโอบกระชับ ถ้าคนตัวใหญ่ๆเนี่ยผมว่านั่งลำบากครับ แต่ความรู้สึกในการนั่งสำหรับผมโอเคนะ ผมชอบ เพราะผมอาจจะตัวไม่ได้ใหญ่มาก อีกอย่างหนึ่งครับ คือตัวเบาะเนี่ยถึงแม้ว่ารุ่นนี้มันจะเป็นรุ่น luxury ก็จริง แต่มันยังแฝงความสปอร์ตอยู่ครับ เบาะมันค่อนข้างต่ำครับ เวลานั่งแล้วจม อย่างตอนนี้ผมปรับในตำแหน่งที่ผมขับอยู่ก็คือเบาะต่ำสุด คอนโซลหน้ามันจะอยู่สูงเชียวครับ หัวหมอนสามารถปรับความสูงได้ 5 ระดับ และมันสามารถปรับเอนมาด้านหน้าได้ครับ แต่สำหรับผมที่ใช้งานเอง ผมมีความรู้สึกว่ามันขาดไปนิดนึงฮะ มันน่าจะก้มได้มากกว่านี้อีกหน่อยนึง เบาะที่นั่งข้างคนขับสามารถปรับได้ 8 ทิศทางนะ มันคล้ายกับเบาะที่นั่งคนขับครับ เพียงแต่ต่างกันตรงที่ไม่มี memory มาให้ 2 ตำแหน่งเท่านั้น นอกนั้นใช้งานเหมือนกันหมดเลยครับ Legroom ตำแหน่งที่แคบที่สุดมีขนาด 1 กำมือครับ พื้นที่วางเท้าทำได้ดีครับ สามารถวางได้สุดทั้งสองข้างนะ ไม่ติดซุ้มล้อ ตำแหน่งตอนนี้ผมเซตในตำแหน่งต่ำสุดนะ มันนั่งสบายครับ ถือว่านั่งได้ดีเลย Headroom จากตำแหน่งเบาะที่ต่ำที่สุด มีขนาด 3 กำปั้นครับ เลเบลที่เสา B ทางด้านซ้ายมือ สำหรับใครที่จะหาซื้อรถมือสองนะ ให้ดูตรงจุดนี้ครับ เวลารถคันไหนที่ตากแดดมามากๆ ตรงนี้มันจะเยิ้มหรือว่าละลาย กระจกทั้งประตูหน้าและประตูหลังสามารถลงได้สุดนะครับ บานประตูเปิดได้กว้างมาก โดยเฉพาะประตูแถว 2 มันกางได้เกือบ 90 องศาเลยครับสำหรับเสา C ติดนิดนึง แผงประตูแถว 2 เป็นลายไม้เป็นหนัง นอกเหนือจากนั้นเป็น soft touch ทั้งหมดเลยครับ มีช่องใส่เอกสารให้ด้วย แต่ดูจากพื้นที่แล้วผมว่าไม่สามารถใส่ขวดน้ำได้ ด้านหลังเบาะคู่หน้ามีช่องใส่เอกสารมาให้ 2 ช่องเป็นแบบตะข่ายครับ ด้านหลังคอนโซลกลางจะเป็นช่องแอร์มาให้ 2 ช่อง และด้านล่างจะเป็นช่องเสียบ DC outlet มาให้ครับ ไฟ2ห้องโดยสารแถว 2 มีทั้งไฟส่องแผนที่และไฟ2ห้องโดยสารครับ ตัวหลอดเป็นแบบ LED ตัวเบาะแถว 2 ถ้าเทียบกับ E90 มันใหญ่กว่าครับ มันกว้างกว่ากันนิดนึงนะ แต่ความรู้สึกในการนั่งเนี่ย โดยส่วนตัวผมชอบ E90 มากกว่า เพราะเบาะตัวนี้ครับ ฟองน้ำมันแข็งไปนิดนึงสำหรับผมนะ ผมมีความรู้สึกว่านั่งทางไกลมันจะไม่ค่อยสบาย หัวหมอนปรับความสูงได้ 5 ระดับครับ ลักษณะการออกแบบหัวหมอน ผมความรู้สึกว่ามันขาดขาดเกินเกินไปนิดนึงครับ ถ้าผมใช้งานเองนะ ไม่ค่อยสบายเท่าที่ควรครับ แต่ใช้งานได้ไหม ใช้งานได้เพียงแต่ไม่ดีมากนัก Headroom จะมีอยู่ที่ 2 กำปั้นครับ Legroom เวลานั่งเต็มก้นจะอยู่ที่ 1 กำปั้นครับ พื้นที่วางเท้าเวลาที่เราปรับเบาะด้านหน้ามาอยู่ในตำแหน่งต่ำสุด มันสอดเท้าเข้าไปได้นิดเดียวครับ แต่มันเพียงพอต่อการใช้งานไหม ผมว่าได้ครับ นั่งทางไกลก็ยังได้อยู่ ที่พักแขน กว้าง แต่สั้นครับ เวลาที่เราวางแขน มันไม่เต็มมือเท่าไหร่ครับ และด้านบนจะมีที่วางแก้วมาให้ครับ มันสามารถใส่แก้วขนาด 32 ออนซ์หรือว่าแก้วเยติได้นะ สามารถใส่ได้พร้อมกันทั้งสองช่องเลย เบาะตำแหน่งที่ 5 หัวหมอนเป็นแบบ fix ครับ ไม่สามารถปรับขึ้นได้ พนักพิงค่อนข้างแข็ง เพราะว่ามันติดที่พักแขน เบาะนั่งนุ่มพอได้ครับ แต่ที่วางเท้าไม่มีที่วางเท้าเป็นของตัวเอง เพราะมันเป็นรถขับหลัง มันมีอุโมงค์ครับทำให้เราไม่สามารถวางเท้าได้ ต้องแชร์พื้นที่วางเท้ากับที่นั่งคนที่ 3 และคนที่ 4 เท่านั้น โดยส่วนตัวผมมองว่าตรงนี้เหมาะกับเด็กเท่านั้นครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 3 จุดครับ ตำแหน่งการเก็บดีไม่ทิ่มดักนะ และมี ISOFIX มาให้ด้วย ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ 3 วิธีครับ 1. สวิตช์ภายในห้องโดยสาร 2. สวิตช์ที่ฝาท้าย และ 3. ที่รีโมทครับ เวลาการใช้งานกดค้างไว้ 3 วินาที ห้องเก็บสัมภาระจะมีขนาด 575 ลิตร มันกว้างครับ ถ้าเทียบกันในรถของกลุ่มซีรีส์ 3 หรือว่า D segment ตามสเปคเนี่ย ผมถือว่ามันใหญ่เลยนะ ลักษณะห้องเก็บสัมภาระจะมีความกว้างและความยาวเข้าไปครับ แต่ความสูงมันได้แค่นี้ครับ ไม่สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้ ไฟสองห้องเก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้ครับ และบนฝากระโปรงจะมีสามเหลี่ยมฉุกเฉินมาให้ด้วย ทางด้านซ้ายมือจะเป็นช่องเก็บของครับ และมีตะข่ายมาให้ด้วย ที่ด้านบนจะมีช่องเสียบ DC outlet มาให้ 1 ช่องครับ ทางด้านขวามือด้านในจะเป็นยางยืดไว้รัดของครับ และชุดเครื่องมือกับชุดปฐมพยาบาลจะอยู่ทางด้านนี้ครับ ด้านข้างจะมีฮุกแขวนของมาให้ทั้งสองด้าน มันสามารถรับน้ำหนักได้ 3 กิโลครับ ข้างใต้ไม่มียางอะไหล่นะครับ ตามสเปคเมืองนอกเท่าที่ผมเช็คมา มันจะให้ยางแบบ run flat แล้วก็ชุดปะยางมาให้ครับ ทางเข้าห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างแคบครับ แต่พอเข้ามาแล้วก็ได้อยู่นะ ขนาดด้านหลังมีกระเป๋าหนึ่งใบ ผมยังเข้ามานอนได้ ข้อดีข้อที่ 1 รูปโฉม รูปทรง มันดูโฉบเฉี่ยวดูสวยงามกว่ารุ่นก่อนเยอะ ดูได้จากยอดขายและความนิยมครับ ข้อที่ 2 เนื่องจากว่าเจ้าตัว F30 เนี้ยมันเป็นรุ่น model change นะครับ มันใหญ่กว่า E90 ทุกมิติ ปรับปรุงใหม่ดีกว่าเดิม ข้อที่ 3 เกี่ยวกับเรื่องเบาะที่นั่งครับ โดยเฉพาะเบาะแถว 2 มันกว้างกว่า E90 เห็นนั่งสบายกว่ากันแน่ๆ ข้อที่ 4 ตีนต้น อัตราเร่ง ความคล่องตัว ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ดีมากครับ ถึงแม้ว่าดูตัวรถมันจะใหญ่ก็จริง แต่เวลาใช้งานในเมืองคล่องตัวและปราดเปรียวมาก อีกอย่างหนึ่งที่ดีงามมากๆ ก็คือในเรื่องของความประหยัดครับ อัตราสิ้นเปลืองต่ำมาก ข้อที่ 5 ราคามือสองณตอนนี้ โดยส่วนตัวผมมองว่าอายุรถมันไม่ได้เยอะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาตอนมือหนึ่งแล้วณตอนนี้มันหายไปประมาณ 50-60%คุณจะได้รถสมรรถนะดีๆ แบบรถสไตล์ยุโรปมาใช้งานครับ ข้อเสียข้อที่ 1 เกี่ยวกับเรื่องช่วงล่าง โดยส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นข้อเสียจุดเดียวของ F30 ที่ผมไม่ชอบ มันนิ่มนวลครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าตัว E30 มันขาดความเป็น character ของ BMW ไป ข้อที่ 2 เบาะมันต่ำไปนิดนึงครับ ถ้าเบาะสไตล์นี้ มันเป็นรถที่ผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุไม่ชอบ เพราะว่าการเข้าออกขึ้นลงทำได้ลำบากครับ เบาะต่ำไปนิดนึง ข้อที่ 3 กับค่าดูแลรักษาครับ มันยังค่อนข้างสูงอยู่ ถ้าเปรียบเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกันอย่างรถญี่ปุ่นนะ ยังแพงกว่าอยู่ประมาณ 30% ครับ ข้อที่ 4 อะไหล่เชียงกงยังค่อนข้างหายาก เพราะตัวรถมันยังปีไม่ลึกมาก อีกอย่างหนึ่ง part บางอย่างเสื่อมสภาพเร็วครับ เช่น ยางขอบกระจก กรอบเปื่อย แตกง่าย คันนี้ก็เป็นเหมือนกัน ข้อที่ 5 เบาะแถว 2 มันกว้างกว่าใหญ่กว่า นั่งสบายกว่า แต่มันแข็งไปนิดนึงครับ เวลานั่งไปนานๆแล้วเนี่ย มันมีความรู้สึกว่านั่งแล้วไม่สบาย ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าๆของซีรีส์ 3 นะสำหรับอาการประจำรุ่นข้อที่ 1 เกี่ยวกับเรื่อง rack พวงมาลัยครับ จะมีเสียงดัง หรือบางคันตรงคอพวงมาลัยด้านหน้า มันชอบมีอาการสั่นครับ เหมือนกับ part มันไม่สนิท ข้อที่ 2 มือจับประตูด้านใน ละลาย ลอก เยิ้ม อาการนี้มันจะเกิดกับรถที่ตากแดดบ่อยๆนะครับ อีกอาการหนึ่งที่ผมพูดไปเหมือนกับในข้อเสียก็คือ พวกซีลยางทุกอย่างครับ จะกรอบและเปื่อยง่าย ข้อที่ 3 เกี่ยวกับโครงรางเบาะสำหรับใครที่ใช้รถล็อตแรกๆรางเบาะมันจะมีอาการเป็นสนิมครับ ลองก้มดูบ้างก็ดีนะ ข้อที่ 4 เป็นอาการประจำรุ่นเกี่ยวกับเครื่อง N47 ครับ ก็คือในเรื่องของโซ่สายพาน timing มันหลวมครับ อันนี้คุณต้องอาศัยการฟังว่ามันจะมีอาการเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ มันจะมีอาการลั่นไหม ถ้ามีอาการปุ๊บควรจะรีบเข้าไปรับการบริการทันที เพราะไม่อย่างนั้นจะเสียน้อยเสียยากครับ ข้อที่ 5 เกี่ยวกับเรื่องเสียงดังรบกวนครับ อาจจะมีเสียงภายในรถกุกกักกุกกักหรือมีเสียงดังมาจากบางจุดบ้างสำหรับผมในกรณีที่เล่นรถมือสองของพวกนี้ผมไม่สนใจครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 14-17 กิโลลิตร นอกเมือง 22-25 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลลิตรครับสำหรับวันนี้เท่าที่ผมใช้งาน ดูอัตราการสิ้นเปลืองที่ตัวรถแจ้ง มันอยู่ที่ประมาณ 3.8 จนถึง 4 ลิตรต่อ 100 กิโลครับ คู่เปรียบ 1. Mercedes-Benz W205 2. Audi A4 3. Volvo S60 4. Lexus IS 5. Volkswagen Passat ครับ ราคามือ 1 มือ 2 ตอนมือ 1 ผมจำได้ว่ามันมีอยู่ 2 รุ่นย่อยก็คือ Luxury ซึ่งเป็นรุ่นนี้อีกตัวหนึ่งคือรุ่น Sport เริ่มต้นตั้งแต่ 2.5 ล้านจนถึง 2.9 ล้านครับสำหรับราคามือ 2 ณ ปัจจุบันถือว่าจับต้องได้ง่ายมาก เริ่มต้นที่ 900,000 จนถึง 1 ล้านบาทครับ กับ BMW 320d F30 โดยส่วนตัวตอนนี้ผมมองว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้มากครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของรถยุโรปแต่ไม่ต้องการมีค่าใช้จ่ายมากและอยากได้ความประหยัด ผมบอกว่า 320d คือคำตอบครับ อัตราการสิ้นเปลือง เห็นอยู่แล้วว่าโคตรประหยัดสำหรับค่าใช้จ่ายหรือค่า maintenance ค่าซ่อมบำรุง โดยเฉลี่ยผมมองว่ามันน่าจะเก็บอยู่ปีละ 50,000 ถึง 70,000 บาท ถ้าคุณเก็บเงินไว้ maintenance ในระดับนี้ได้ สามารถเล่นได้เลยครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ 320d โดยส่วนตัวผมชอบนะ แต่ถ้าเล่นเองหรือว่าอยากจะใช้งานเองจริงๆ อยากได้ตัว M Sport มากกว่าครับ เพราะว่าช่วงล่างมัน firm กว่า มี character ของความเป็น BMW มากกว่า แต่ คันนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับสำหรับใครที่ชอบ BMW แต่อยากได้ช่วงล่างที่นิ่มนวลผมมองว่ามันก็ตอบโจทย์ครับ เบรกดี handling ดีนะครับ มิติในการนั่งตัวรถผมว่าดี ถือว่าออกแบบได้ดีครับ เสา A เสา B เสา C ไม่มีปัญหาสำหรับผม ใช้งานได้ดีมาก การใช้งานโดยทั่วไปฟังก์ชัน ตัว Luxury ก็เพียงพอแล้วครับ ผมมองว่ามันดูหรูหราด้วยซ้ำเอาเป็นว่ามันเป็นรถตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ ในงบประมาณที่ไม่เกิน 1 ล้านบาท และถ้าคุณอยากได้รถที่ประหยัดด้วย ผมมองว่าตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าใครใช้รถเยอะ ผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆ ลองตัดสินใจกันดูครับ